สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า งานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี อยู่ในการดูแลของฝ่ายใด มีตัวเลือกตอบอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวเลือกด้วยกัน กอไก่ ฝ่ายวิชาการ ขอไข่ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป คอควาย ฝ่ายบริหารทรัพยากร งองู ฝ่ายพัฒนานักเรียนนักศึกษา จอจาน ฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ในการตอบคำถามในข้อนี้นะครับ ทุกท่านจะต้องไปศึกษา แล้วก็ทำความเข้าใจในส่วนของ ระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาว่าด้วยการบริหารสถานศึกษา พศสองห้าห้าสอง นะครับ ก็จะมีแผนภาพที่สรุป ว่า ในวิทยาลัยของท่านนั้นมันแบ่งฝ่ายงานออกเป็นทั้งหมดกี่ฝ่ายนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ เอ่อ งานแต่ละงานที่ไปอยู่ในฝ่ายนั้นๆด้วยนะครับ ถ้าท่านเคยอ่านมาก่อนท่านก็จะตอบได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านไม่เคยอ่านเนี่ย มันก็จะเข้าทำนองที่ว่าเป็นการ ตอบแบบเดานะครับ เดาเนี่ย ถ้าในสนามสอบจริงมันมีมันมีสี่ตัวเลือกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะถูกมากกว่า แต่ทีมงานของเราไม่อยากให้ท่านเดาครับ อยากจะให้ท่านหาความรู้ ไว้เยอะๆก่อนที่จะลงสนามสอบจริงนะครับ มันจะได้รู้และเวลาที่เห็นข้อสอบลักษณะแบบนี้ นะครับ ถ้ามันมีอยู่จริงนะในสนามสอบจริงเนี่ยท่านจะได้ไม่ต้องเดา ท่านก็จะได้ตอบได้เลยนะครับ มันจะได้มีคะแนนเก็บไว้ เยอะๆนะครับ จะได้ไปแข่งขันกับคนอื่นได้นะครับ และที่สำคัญก็คือจะได้ เอ่อ แข่งขันกับตัวเองนะครับ ตามที่เราเคยประเมินในแบบประเมินที่ผม เคยอัปโหลดไว้ให้นะครับนะ ฉะนั้นข้อนี้นะครับขอเฉลยก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังว่า มันมีหลักการคิดยังไงบ้างนะครับ งานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีอยู่ในฝ่ายงานใดนะครับ ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ กอไก่ครับ ฝ่ายวิชาการ นะครับ งานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี เป็นงานงานหนึ่งที่อยู่ในฝ่ายวิชาการนะครับ ท่านดูจาก โครงสร้าง ของแผนภูมิบริหารสถานศึกษาตรงนี้ก็ได้นะครับ จะเข้าใจทันทีเลยนะครับ ว่า ฝ่ายงานต่างๆที่ขึ้นตรงต่อผู้อำนวยการวิทยาลัยเนี่ยนะครับที่แบ่งเป็นสี่ฝ่ายเนี่ย แล้วในแต่ละฝ่ายก็จะมีงานต่างๆอยู่ในฝ่ายนั้นนะครับก็ลองมาดูในช่องของฝ่ายวิชาการนะครับ ก็จะเห็นอย่างชัดเจนเลยว่า มันจะมีในส่วนของ งานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ก็ฝ่ายวิชาการจะมี งานหลักๆตามที่กำหนดในระเบียบอยู่ทั้งหมด หก อ่า ห้างานหนึ่งแผนกนะครับ แต่แผนกเนี่ยมันก็จะมีแผนกอื่นๆย่อยๆเข้ามานะครับฉะนั้น เวลาที่รวมกันแล้วเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของแผนกวิชาเยอะแยะมากมายนะครับ อันนั้นก็เป็นแต่ละบริบทของวิทยาลัยนะครับแต่ว่างานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีจะอยู่ตรงฝ่ายวิชาการนะครับ นะ ก็เห็นกันชัดเจน เนื้อหาที่ใช้ในการอ่านสอบนะครับถ้าท่านขี้เกียจไปหาในอินเทอร์เน็ต นะครับขี้เกียจไปรวบรวมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ถ้าสนใจหนังสือของเราก็เป็นเล่มสีฟ้านะครับเนื้อหาทุกอย่างจะอยู่ในนี้ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ อาชีวศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติอาชีวศึกษาหรือว่าจะเป็นระเบียบ บริหารสถานศึกษาสองห้าห้าสองก็อยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้า ยังมีเวลานะครับแล้วก็ไม่อยากลงทุนในการที่จะซื้อหนังสือจากสำนักติวไหนก็แล้วแต่หรือในร้านหนังสือทั่วๆไปเนี่ย นะครับก็ค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาใช้ในการอ่านได้นะครับก็จะเป็นการเข้าถึงแหล่งข้อมูลที่ ที่จริงนะครับก็จะได้ประโยชน์กับท่าน ท่านก็จะได้ความเข้าใจมากที่สุดนะครับแต่ถ้าไม่มีเวลาก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เราทำหนังสือ รวบรวมข้อมูลเหล่านี้เอาไว้แล้วนะครับแล้วก็มีแบบทดสอบให้ท่านได้ลองทำแบบ แบบ น่าจะแบบ แบบเจาะลึกเลยนะครับคือ ถ้าทำข้อสอบของเราถูกหมดเนี่ยก็ถือว่า ท่านแทบไม่ต้องอ่านหนังสืออีกเลยนะครับ นะเพราะว่ามันไล่ถามจนแบบ แบบท่านต้องยอมแน่นอนนะครับถ้าท่านไม่ได้อ่านหนังสือไปเนี่ยนะครับนะก็ลองดูนะ ฉะนั้นนะครับข้อนี้ก็เลยเป็นการตอบข้อกอไก่ฝ่ายวิชาการถึงจะถูกต้องที่สุดนะครับ ผมไม่ค่อยเป็นห่วงคุณครูที่อยู่ในอาชีวศึกษาของเราสักเท่าไหร่นะครับผมเป็นห่วงคุณครูที่ มาจากสังกัดสพฐหรือสังกัดอื่นหรือบางคนไม่ได้เป็นครูนะครับแต่มาสอบสนามสอบอาชีวะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับยังไม่มีพื้นฐานความรู้ก็ มาดูคลิปนี้เสร็จก็น่าจะพอเข้าใจนะครับว่าเออไอ้ที่ แอดมินโพสต์ไปเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับก็หมายถึงว่า มันเป็นข้อมูลของอาชีวศึกษานะครับท่านต้องไปรู้ท่านต้องไปอ่านนะครับ นะ ถ้าท่านไปผ่านข้อสอบอย่างเดียวเนี่ยบางทีเนี่ย ถ้าข้อสอบที่เขาออกในสนามจริงเขาไม่ได้ถามแบบนี้แหละแล้วท่านจะตอบยังไงแค่นั้นเองนะครับฉะนั้น เราจึงสนับสนุนให้ท่านไปหาเนื้ออ่านเนื้อหามาอ่านก่อนนะครับแล้วค่อยไปไล่ทำข้อสอบทดสอบตนเองดู แบบนี้จะดีที่สุด นะครับแต่ว่า ทุกคนก็มีวิธีการของตัวเองนะครับ ก็เลือกในวิธีที่ตนเองคิดว่ามันเหมาะสม ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ฉะนั้นที่แอดมินพูดมาหรือคนอื่นๆพูดมาก็อย่าไปเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จงเชื่อในวิธีการของตัวเอง ก็พอนะครับ กอไก่ฝ่ายวิชาการเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ส่วนขอไข่เนี่ยนะครับ ฝ่ายบริหารงานทั่วไปนี้นะครับ ถ้าท่านมาดูในตารางในหน้านี้นะครับ เนี่ยฝ่ายมันจะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมแถวที่สองนะครับ มันจะไม่มีเลยนะครับ มันเป็นตัวเลือกตอบที่ทีมแอดมินคิดขึ้นมานะครับ นั้นฝ่ายงานสี่ฝ่ายจะไม่มีฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะครับ มันจะมี ฝ่ายบริหารทรัพยากร ฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา แล้วก็ฝ่ายวิชาการแค่นั้น ส่วน ฝ่ายบริหารงานทั่วไปไม่มีนะครับ เป็นตัวหลอกตอบที่ที่แต่งขึ้นมานะครับ คอควายครับ ฝ่ายบริหารทรัพยากร อันนี้ก็มีอยู่ในฝ่ายจริงๆ แต่ว่าไม่ได้ดูแลงานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีนะครับ ฝ่ายบริหารทรัพยากรจะดูแลพวกงานทะเบียนงานการเงิน งานบุคลากรอะไรพวกนี้นะครับนะ งองูฝ่ายพัฒนานักเรียนนักศึกษานะครับ ข้ององูเนี่ยเป็นตัวเลือกตอบที่ คาดว่าจะหลอกท่านได้นะครับ แต่ถ้าใครอ่านดีๆนะครับ หรือจำ ตารางในหน้านี้ได้นะครับ ดูแถวที่สอง นะครับ แถวที่สองตรงนี้นะครับนี่ ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นะครับ มันจะมีชื่อว่าฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา แต่ตัวเลือกตอบเรามีไหมครับ เราไม่มีคำว่าฝ่าย เราไม่มีคำว่ากิจการนะครับ ฉะนั้นท่านอ่านดีๆนะ อย่ามาตอบแบบ เห็นปั๊บตอบปุ๊บ โดยที่ไม่อ่านนะครับ งองูฝ่ายพัฒนานักเรียนนักศึกษานี่ไม่มีอยู่จริงนะครับ แต่เอามาเป็นตัวเลือกตอบเผื่อมีท่านใดจะหลงเข้ามานะครับ จอจานฝ่ายแผนงานและความร่วมมืออันนี้ก็มีนะครับ เป็นหนึ่งในฝ่ายทั้งสี่ฝ่ายที่อยู่ในแต่ละวิทยาลัยนะครับ ฉะนั้น ขอไข่กับงองูเนี่ยเป็นตัวเลือกตอบที่มันประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ ส่วนกอไก่ขอควายจอจาน เป็นตัวเลือกตอบที่คาดว่าจะหลอกท่านได้นะครับ แต่ถ้าใครมีความรู้จริงๆเนี่ยนะครับ ไปท่องได้ว่าฝ่ายวิชาการมีแผนกวิชามีงานห้อง งานวิทยาบริการห้องสมุด มีงานหลักสูตรและพัฒนาการเรียนการสอนอะไรพวกนี้นะครับ ท่านจำได้หมดเนี่ย เวลาข้อสอบเขาออกมาเนี่ย มันตอบได้หมดนะครับ มันแม่น นะครับ อันนี้เป็นการถามแบบ ถามแค่ว่างานไหนอยู่ในฝ่ายไหนนะครับ ถ้าถ้าเป็นข้อสอบที่ลึกก็คือจะถามหน้าที่ของงานนั้นๆนะครับ อันนั้นก็ต้องไปท่องกันอีกนะครับ สุดท้ายแล้วคือ แนะนำให้ไปอ่านเนื้อหาตรงนี้ดีกว่านะครับ อย่าไปหาติวข้อสอบอย่างเดียวเลยนะครับ ผมกลัวท่านจำไม่ได้นะครับ แล้วก็เวลาคนออกข้อสอบเนี่ย ผมคิดว่าถ้าถ้าเขามีข้อมูลว่าเฮ้ยข้อสอบพวกนี้มันเคยออกมาแล้วในปีก่อนๆในสนามก่อนๆเนี่ยเขาก็ไม่น่าจะออกนะครับ เขาก็ต้องไปหาโจทย์ดัดแปลงตัวอื่นที่มันยากกว่าเดิม มาออกก็ได้นะครับแต่ถ้าท่านอ่านเนื้อหาไปดีเนี่ยเขาจะดัดแปลงยังไงมาเนี่ยท่านก็ตอบได้หมด นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของการอ่านเนื้อหาทั้งหมด แล้วค่อยมาสรุปย่อเป็นแบบฉบับของตัวเอง มันจะดีที่สุดนะครับดีกว่าการไปอ่านหนังสือย่อของคนอื่น นะครับ คืออย่างผมเนี่ยผมอ่านหนังสือเนี่ยก็ อ่านเนื้อหาทั้งหมดแล้วก็มาย่อเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็เอาเนื้อหาย่อตรงนี้ไปให้คนอื่นอ่านผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะอ่านของผมรู้เรื่องหรือเปล่านะ คือมันเป็นแค่ชุดความคิดสรุปของผม ใครจะอ่าน ก็จะได้แค่หัวข้อแต่ไม่รู้รายละเอียดเนี่ยมันเป็นข้อเสียอย่างเงี้ยครับ นะ งั้นถ้ายังมีเวลาอยู่เนี่ยสองเดือนเนี่ยก็ไปอ่านรายละเอียดเต็มๆสักรอบสองรอบก็ยังดีนะครับอย่างน้อยมันก็มีภูมิความรู้ไว้นิดนึง นะครับ ดีกว่าไป ลองข้อสอบที่เขาทำมาให้เราแค่ลองนะครับคำว่าแค่ลองคือข้อสอบเหล่านั้นไม่ได้ไปอยู่ในสนามสอบจริงๆแน่นอน นะครับแต่ถ้าท่านอ่านหนังสือเยอะๆจำได้จำเนื้อหาหลักๆจำเนื้อหาที่มันรองๆสำคัญได้เนี่ย เขาจะออกยังไงมาท่านก็ตอบได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมลองมาแล้วแล้วมันมันได้ผลจริงๆเสียเวลานิดหนึ่งนะครับแต่ท่านได้ความรู้ แน่นอนนะครับนอกจากเอาความรู้ไปสอบแล้วเนี่ยถ้าท่านสอบผ่านเนี่ยก็จะได้ความรู้เหล่านี้มาใช้ในการปฏิบัติงานจริงๆด้วย นะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่อยู่ในอาชีวะนะครับแล้วก็ต้องเอามาใช้ในการ ปฏิบัติงานจริงๆนะครับ งั้นท่านก็เลือกเอานะว่าฉันชอบแบบง่ายๆหรือชอบแบบ รายละเอียดเยอะๆนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ละคนมีสูตรไม่เหมือนกัน แต่ถ้า เอาจากประสบการณ์ผมก็คือว่าอ่านเนื้อหาแล้วก็ไปสรุปเป็นของตัวเองแล้วก็มาลองทำแบบทดสอบต่างๆท่านจะทำได้หมดเลย และดีไม่ดีเนี่ยบางท่านเนี่ยก็จะจับผิดโจทย์จับผิดตัวเลือกตอบได้ด้วยนะครับอันนี้ ถือว่าเป็นขั้นที่แบบว่าจำเนื้อหาได้หมดแล้วนะครับเป็นขั้นเซียนแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับหลายท่านที่แบบ ตอบคำถามแล้วก็มีในส่วนของรายละเอียดอธิบายด้วยนะครับสุดยอดมากๆนะครับผม ผมรู้สึกดีใจนะ ที่เห็นท่านสามารถที่จะ เอ่อ ที่ที่เห็นท่านแบบเห็นโจทย์แล้วมีการไป research ด้วยตนเองนะครับไป search Google หรืออะไรก็แล้วแต่ไปยังแหล่งข้อมูลนั้นๆคือแหล่งข้อมูลมันอาจจะมีอยู่ในเว็บไซต์ของวิทยาลัยของท่านก็มีหรือของอาชีวะโดยตรงก็มี นะครับแล้วเอามา มาแชร์มาแบ่งกันนะครับก็คือแบบ เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ นะ ฉะนั้นหลายท่านที่ตอบทั้งรายละเอียดทั้งเนื้อหามีข้อมูลครบก็ก็ดีนะครับ นะ ก็ขอชื่นชมนะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ต้องการเราต้องพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า ถ้าเราจะตอบ นะครับลองตอบดูเนี่ยนะครับเรามีพื้นฐานความรู้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เผลอๆบางท่านเนี่ยไม่เคยอ่านหนังสือมาก่อนแต่ว่า ไปไปดูเนื้อหาที่จะใช้ในการมาตอบเนี่ยเราก็ได้อ่านตรงนั้นพอดี นะครับอย่างน้อยก็มีข้อมูลแน่นพอสมควรนะครับดีกว่าการไปเดา นะครับ ฉะนั้นข้อนี้ก็ เป็นข้อกอไก่นะครับฝ่ายวิชาการมีงานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี อยู่ในการดูแลนะครับดีใจกับทุกท่านที่ตอบถูกส่วนท่านใดที่ยังตอบไม่ถูกเพราะว่าไม่รู้ก็เลยต้องเดาก็รีเซ็ตกันใหม่ยังมีเวลาเตรียมตัวอีกสองเดือนนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็ขออธิบายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ